และแล้วก็มาถึงเที่ยวลาว EP 3 กันแล้วค่ะ EP 3 นะคะก็จะพาทุกคนไปเที่ยวหลวงพระบางกัน
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงหลวงพระบางเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โอ้ยขาวจัง
พี่คนขับรถนะคะพี่ชายนะคะ
สวยนะ
ก็มารับที่สถานีรถไฟนะคะ ซึ่งรถไฟของเขาแบบตรงต่อเวลามากนะคะ ทุกคนรถไฟเร็วมากเร็วจวดนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูค่ะว่าวันนี้หลวงพระบางเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างค่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ คนละ 20,000 กีบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถกอล์ฟพาเราไปข้างในน้ำตก
เมื่อสักครู่ที่กล้วยบอกว่าค่าเข้า 20,000 กีบเป็นสำหรับคนลาวนะคะ แต่ถ้าเป็นต่างชาติ 60,000 กีบค่ะทุกคน ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 90 กว่าบาทค่ะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็มายืนเข้าแถวรอรถกอล์ฟนะคะ เขาก็จะพาเราไปยังหน้าทางเข้าน้ำตกค่ะ
นี่ก็จะเป็นโซนร้านอาหารก่อนทางเข้าน้ำตกนะคะ บอกเลยว่ากลิ่นปลาร้าคือแบบแตะจมูกนัวมาก ก่อนจะเข้าน้ำตกนะคะ เราก็มาแวะทานอาหารกันก่อนค่ะ นี่เลยเขาแนะนำร้านนี้ค่ะ ดอกแก้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกัน
น้ำตกตาดกวางสีอยู่ห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางเพียง 30 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของศูนย์อนุรักษ์หมีอีกด้วยค่ะ เป็นสถานที่รวบรวมหมีที่ได้มาจากการช่วยเหลือจากการล่าและการค้าสัตว์ป่าในสถานที่ต่างๆ ผู้ที่มาเยี่ยมชมจะได้เห็นและได้ข้อมูลการอาศัยของหมีสายพันธุ์ต่างๆ ค่ะ น้ำตกตาดกวางสีมีจำนวนทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ เป็นผาและลำธารน้ำใสสีเขียวมรกต มีความสูงโดยรวมประมาณ 70 เมตร เป็นน้ำตกหินปูน ซึ่งบางจุดของชั้นน้ำตก นักท่องเที่ยวสามารถลงไปเล่นน้ำกันได้ค่ะ น้ำตกตาดกวางสีนับเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนหลวงพระบางค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาลองชิมนมควายนะคะ อันนี้ที่กล้วยสั่งจะเป็นรสโคโคนัทนะคะ โอเคนะ
อันนี้จะเป็นตลาดไนท์ตรงนี้จะเป็นลานเบียร์ครับ
นี่ก็คือหน้าที่พักเรานะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ซึ่งห้องพักของกล้วยนะคะ ก็จะเดินบันไดขึ้นไป ตรงนี้ก็เช็คอินตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ ดีมากเลย 2นะคะ เดินตรงไป เลขห้อง 77เข้ามาก็จะมีเตียงนะคะ 1 เตียง ตรงนี้เป็นห้องน้ำ อ๋อ ห้องส้วมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็ห้องอาบน้ำ แล้วก็เดินตรงขึ้นไป ก็จะเป็นที่นอนอีกชั้นหนึ่ง ของอาจจะเยอะหน่อยต้องขออภัยนะคะ
หลังจากที่เช็คอินเก็บของเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเที่ยวพระธาตุภูสีกันค่ะ พระธาตุภูสีตั้งอยู่บนยอดเขาสูง 300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ตั้งอยู่ในเมืองหลวงพระบางประเทศลาวค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของลาว และได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม โดยองค์กรยูเนสโกค่ะ ช่วงเวลาไฮไลท์ของพระธาตุภูสี คือจะเป็นช่วงยามเย็นค่ะ นอกจากจะได้ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินแล้ว แสงพระอาทิตย์ในยามเย็นจะส่องลงที่องค์พระธาตุสีทองพอดีค่ะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินกันอยู่ที่ตลาดมืดหลวงพระบางนะคะ ถ้าทุกคนเห็นไฟล์วิดีโอเปลี่ยนไปไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เราเจ๊งบงไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์พี่แจ็คถ่ายอยู่นะคะ หลังจากที่เราขึ้นพระธาตุภูสีนะคะ เราก็มาเดินที่ตลาดมืดหลวงพระบางกันค่ะ บอกเลยว่าตัวเมืองเขาแบบเมืองเขาน่ารักมากนะคะ ใครได้มาเที่ยวลาวนะคะ หลวงพระบางเป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่ามาท่องเที่ยวมากๆค่ะ อันนี้ใบละ 25,000นะคะทุกคน แล้วพวกพวงกุญแจแบบนี้คะ 35,000กระเป๋าถูกกว่าเนาะ
20บาทเอง
นี่จัดมาเรียบร้อยนะคะ ของฝากน้องๆที่ออฟฟิศทั้งหมด 160,000ไม่น้องไนท์อะหน้าแดงแล้วตอนนี้
ไม่น่านี่เลยอ่ะไม่น่าลบแคสให้เลยมันไม่ออกครับนี่
เอาเลยครับเอาเลย
ไม่ใช่ไฟแช็กแตกนะ โบ๊ะนี่คือโบ๊ะแตก โบ๊ะขี้นะ
สุดยอดสุดยอด ขอบใจขอบใจ
กลับมาเป็นเหมือนเดิม ขยัน
Oh my god ตอนนี้นะคะเราก็ตื่นเช้ามาใส่บาตรนะคะ ที่ถนนหลวงพระบางนะคะ ก็บรรยากาศคึกครื้นมากค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตี 5กว่าๆนะคะ จะ6 โมงเช้าแล้วค่ะ
ตรงนู้นสว่างกว่า เขาบอกแสงไม่พออ่ะ
ที่นี่เขาจะมีชุดตักบาตรขายนะคะ พร้อมกับมีผ้าพันให้ด้วยค่ะ
เด็กวัดอ่ะเป็นสังกะรีเดินตามสรุปมี10 กว่าองค์ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงบวช ต้องบวชต้องเข้าพรรษา
ค่าเงินกีบเท่าไหร่ 50,000
<laughs> เห็นมืดแน่ไฟไม่ติด โอเคเหมือนตอนตี 4
การตักบาตรของหลวงพระบางเขาจะเป็นการตักบาตรข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งเขาจะมีถุงมือให้เราไว้สำหรับปั้นข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็จะมีพวกขนมนะคะที่ใช้ในการตักบาตรค่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการตักบาตรข้าวเหนียวที่หลวงพระบางนะคะ ซึ่งด้านหลังก็จะมีพระนะคะ แล้วก็ นักท่องเที่ยวนะคะทำการตักบาตรซึ่งเราเนี่ยตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปยังร้านประชานิยมค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกล้วยมาแวะกันอยู่ที่ร้านที่เขาบอกว่าเป็นร้านครัวซองอร่อยในหลวงพระบาง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าร้านเขาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วก็ครัวซองจะอร่อยแค่ไหนค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวก็สี่ทำเงินแต่นี่ก็มีนะ
200 บาทเขาเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กัน
1920นะครับ วันที่ 7
หลวงพระบางเป็นเมืองหลักของแขวงหลวงพระบางประเทศลาว อยู่ทางภาคเหนือของประเทศ ตัวเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงและแม่น้ำคานค่ะ ซึ่งไหลมาบรรจบกันบริเวณนั้นเรียกว่าปากคาน เป็นเมืองที่องค์กรยูเนสโกได้ยกย่องให้เป็นแหล่งมรดกโลกเลยด้วยนะคะ ตักบาตรข้าวเหนียวยามเช้าเสร็จแล้ว เราก็เดินชมเมืองเขาไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อจะเดินไปยังร้านประชานิยมนะคะ บอกเลยว่าระหว่างทางเราจะได้เห็นตึกบ้านเรือน รีสอร์ทที่พัก ร้านค้าและวัดต่างๆ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ และช่วงที่กล้วยมาเป็นเดือนธันวาคมนะคะ อากาศหนาวเย็นสบายมากเลยค่ะ ประมาณ 20 องศานิดๆเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป ร้านประชานิยมกันค่ะ
ก่อนถึงร้านประชานิยมเราก็มาแวะเดินตลาดเช้ากันก่อนค่ะ ตลาดเช้าของหลวงพระบางบอกเลยว่าบรรยากาศคึกคื้นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะ
อยากกินก็กินแต่ว่าเท่าไหร่
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดเที่ยวชัยก็มีเป็นบางส่วนนะคะ ก็มาแวะ ทานซาลาเปา น้ำเต้าหู้ร้านคนจีนในตลาดนะคะ
ผมไม่ได้มาเที่ยวจีนนะ
แป้งนุ่มอร่อยด้วย จากที่เราตักบาตรข้าวเหนียวเสร็จนะคะ ไปเดินดูตลาดเช้าเสร็จตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปยังร้านกาแฟประชานิยมนะคะ ที่เป็นสถานที่ยอดฮิตอีกที่หนึ่งในหลวงพระบางนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวหลวงพระบางเนี่ยก็ต้องมาชิมกาแฟที่นี่ค่ะ 2โอวัลติน 1 ชา1ค่ะ
ชาหนึ่งโอน
หลังจากดื่มกาแฟโอวัลตินกันเสร็จแล้ว กล้วยก็เดินเล่นกันริมแม่น้ำโขงค่ะ บอกเลยว่าแม่น้ำโขงกว้างใหญ่มากนะคะ
ก็จะเป็นถนนทางเดินไปที่พักของเรานะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นแม่น้ำคานค่ะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโซนที่พักต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแม่น้ำคานค่ะทุกคน ก็เดินเล่นชิลๆกับที่พักนะคะ จากตรงร้าน ประชานิยมระยะทางประมาณเกือบ2กิโลนะคะ แต่ว่าอากาศเย็นสบาย เดินเล่นชิลๆได้นะคะ
กล้วยจองห้องพักที่นี่ผ่านแอป Agoda นะคะ ได้มาในราคา 1,500 กว่าบาทค่ะ สามารถเข้าพักได้ 4 คนพร้อมอาหารเช้านะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปยังร้านป้าติ๋มนะคะ ร้านส้มตำ เด็ดดวงในหลวงพระบางค่ะ ซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลมากจากที่เราพักนะคะ 450 เมตร เดินได้แต่ว่าหอบนิดหน่อย สบายดี วันนี้มาจะกินส้มตำป้าติ๋มปิดนะคะ เสียใจ
อกหักจากร้านส้มตำป้าติ๋มเราก็เดินไปวัดเชียงทองกันค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันสามารถเดินเล่นชิลๆไปได้เลยค่ะ
การค่าเข้าวัดเชียงทองนะคะ คนละ 30,000 กีบนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 60 กว่าบาทค่ะทุกคน
วัดเชียงทองเป็นวัดหลวงประจำราชวงศ์ล้านช้าง ราชวงศ์หลวงพระบาง และราชวงศ์ลาวค่ะ ตั้งอยู่ในนครหลวงพระบางประเทศลาว สร้างขึ้นราวพ.ศ. 2103 โดยสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์ผู้ปกครองราชอาณาจักรล้านช้าง ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำโขง เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างตอนเหนือที่งดงามมากค่ะ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นอัญมณีของศิลปะล้านช้างค่ะ
จากวัดเชียงทองนะคะ ก็มาลองกินข้าวซอยหมูกรอบนะคะ
อยู่ข้างๆชื่อร้าน
ไหนหูกรอบ
อะไรหมูกรอบเชียง
ทานข้าวซอยเสร็จก็เตรียมตัวกลับเข้าที่พักเพื่อทำการเช็คเอาท์ค่ะ กล้วยได้ทำการเหมารถนะคะ เป็นรถฮุนได4ที่นั่งนะคะ เขาจะมารับเราหน้าที่พักแล้วก็ไปส่งยังสถานีรถไฟหลวงพระบางค่ะ ราคาเหมาอยู่ที่ 300,000 กีบ เป็นเงินไทยประมาณ 400 กว่าบาท ก็ตกคน100กว่าบาทค่ะ นั่งรถจากที่พักมาสถานีรถไฟหลวงพระบาง ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเท่านั้นค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟหลวงพระบางนะคะ เพื่อรอรถไฟจากบ่อเต็นนะคะ ไปยังเวียงจันทร์ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคนขับรถเราเนี่ยเขาจะรอรับเราอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็เรื่องราวของการเที่ยวลาวทริปนี้นะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นตั้งแต่วันมานะคะ เพราะจริงๆรถตั๋วรถไฟขากลับเนี่ยจากหลวงพระบางไปยังเวียงจันทร์เนี่ยหมดทุกเที่ยวบินหมดทุกรอบค่ะ หมดทุกเที่ยวบิน แล้วก็คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็หาวิธีนะคะ จนมีพี่ท่านหนึ่งก็แนะนำมาว่าให้ซื้อบ่อเต็นก็คือเป็นสถานีที่ไกลกว่า ก็คือต้องยอมเสียเงินแพงกว่า แต่ว่าสามารถมาขึ้นที่สถานีหลวงพระบางได้ เราก็ถึงมีรถกลับไปยังเวียงจันทร์ค่ะทุกคน ก็เป็นทริปที่สนุกแล้วก็โหดมันฮานะคะ ผาหนามไซนี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแต่ว่าก็รอดกลับมานะคะ ขอบคุณเพื่อนร่วมทริปนะคะ ขอบคุณน้องน้ำชานะคะ ที่เป็นคนจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้นะคะทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่าไม่ได้น้องส่ง plan มานานมาก แต่ว่าแทบไม่ได้ดูอะไรเลยเพราะว่าไม่มีเวลาเลยนะคะ เพราะว่าทำงานค่อนข้างหนักเลยก่อนจะมานี่นะคะทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือแบบ เหมือนไอติมนะคะก็อร่อยตอนนี้เลี่ยนแล้ว
<laughs> วันแรกที่เดินทางนี่เดินทางด้วยรถไฟแบบ energy ล้นหลาม ตอนนี้
ไม่ค่ะนิจี้
<laughs> โอเค ขอบคุณน้องน้ำชา น้องไนท์ค่ะ <laughs> พี่แจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
น้องไม่สัมภาษณ์อ่ะ เขาติดลิขสิทธิ์
<laughs> เขาไม่สัมภาษณ์ครับเดี๋ยวกลับบ้านไปทำงานเก็บเงินมาเที่ยวใหม่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ว่ากล้วยจะพาไปเที่ยวไหน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กล้วยกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย